สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่เกม FiveM ในเซิร์ฟ Summer City นะครับ และในวันนี้ผมจะมาลองทดสอบสังคมโดยการที่ผมจะแกล้งรถพังแล้วไปเข็นรถ จะมาดูกันนะครับว่าเราจะใช้เวลาสักกี่นาทีจนกว่าจะมีคนมาช่วยเรา อ่า อ่ะรถเราพังละเราจะแกล้งเป็นแบบไม่มี กล่องซ่อมนะครับ แล้วเราก็จะเข็นรถไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนมาช่วย อ่ะเราเข็นไปเรื่อยๆแบบนี้เลย ต้นคิดว่ามันจะกี่นาทีกว่าจะมีคนมาช่วย ตอนนี้นะครับ คนก็ออนอยู่ทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คนก็ถือว่าเยอะอยู่นะ มันเป็นช่วงช่วงเช้าด้วย คนก็ออน ห้าร้อยกว่าคนก็ถือว่าเยอะอะ ข้างหน้ามีรถครับ ไม่รู้เขาจะเห็นเราหรือเปล่า มีรถขับผ่านมา เราต้องเข็นไปเรื่อยๆ ทุกคนเราว่าเราต้องโพสต์ทวิตแล้วแหละ เราไม่ไหวละ งั้นเราก็เอาคนเขียนอีกประมาณสิบนาทีอะอันดับแรกนะผมเปลี่ยนชื่อทวิตก่อนแล้วกัน เอาเป็นชื่ออะไรดี เทพ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ชื่อกินเกียร์เลยทุกคน อ่ะ แล้วก็บอกให้คนมาช่วยหน่อย อ่ะ ผมโพสต์ไปแล้วว่าช่วยหนะครับ รถพังอยู่แถวเก็บดอกไม้ ฮัลโหลครับ พี่ขึ้นไหนได้ไหมครับพี่ รถพังครับ พี่พี่มีกล่องซ่อมไหมครับพี่ อันนี้คือเขายังไง อ๋อ เขาไปส่งเราใช่ไหม ผมเปิดทวิตแป๊บ เหมือนเขาจะไปส่งเรา โอเคเราก็ได้ เราก็ไม่ได้เอาแค่กล่องซ่อมไง เขามาส่งเราก็ดีแล้ว อืม เขาจะไปส่งเราที่ไหน หน้าคุกเหรอ ที่พาวเหรอ เขาจะไปส่งที่ไหน เขาจะพาไปไหน ใช่ไหม เขาปักหมุดไปสภาจริงด้วย เขาพาเราไปที่พาวรถนะครับ ขอบคุณครับ พี่ขอบคุณครับ ก็เขามาส่งเราที่พาวรถนะครับ อื้อหือ ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าคน Summer City เขาก็มีจิตใจดีช่วยเหลือเรานะครับ แต่บางคนก็ขับรถผ่านไปเลยเขาก็อาจจะไม่เห็นมั้งนี่ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ